สวัสดีครับคำปล่อยรอยเรื่องมวยไทยเอพิโซดที่177คลิปนี้ขอนำเสนอบัวขาวปอประมุกมุกมุกมุัทะกับซาโตชิโฮบายาชินักชกชาวญี่ปุ่นคลิปนี้ขอย้อนยุคไปเมื่อปี2545เมื่อ20ปีที่แล้วตอนนั้นบัวขาวก็อายุ20ปีเช่นกันต้องขออนุญาตนำเสนอเสียงภาคจากต้นฉบับท่านผู้ฟังก็จะได้รับทราบรายละเอียดของผู้บรรยายเพื่อไม่ให้เสียเวลา ใจของคนทั้งชาติแล้วครับท่านผูคือคู่ชิงศึกดิฟดดเขาแมาเหลวสาม0ันมวยไทยมาราทอนครับกับเงินรางวัล30,000 0บาทครับที่ททบหาถ่ายท่อสดไปกว่า150ประเทศนะครับแชมป์กำปั้นหนักครับตาโตชิโคบายาชิชนะเช็คเกัลน็อกเอายกที่หนึ่งมาแล้วครับแมน็อกเดวิดมาแล้วกันน็อกทางด้านของติมอมาครับต่อย3ยกเท่านั้นเข้ามาชิงนะครับพบกับพวกขาวปอประมุกครับแมนักมวยไทย ลูกหลานนายขนมต้มครับมาติดตามกันสำหรับคู่ชิงศึกดีฟดีครั้งนี้นะครับเป็นสนามสุดท้ายของปีพุทธศักราช2545เลยทีเดียวครับคุณชิชัดครับสำหรับหวยคู่นี้นั้นก็คงจะประมาทกันไม่ได้นะครับสำหรับนักชกญี่ปุ่นอย่างโคบายาชินะครับซึ่งมีฟูจิวาร่า คบวบคุมการพิตซ้อมแล้วก็เดินทางมาจากด้านตัวขาวปอประมุกกันส่วนธรรมดาชาวต่างประเทศนะครับญี่ปุ่นนะาสองร้อยกว่าชีวิตนะครับวันนี้ที่ยกทัพมาเชียทางด้านโกบายาชิอาคุตะึบิขาวครับแม้วันนี้ทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูม18แห่งโดยคุณวิเชียนสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็ศูนย์บริการอีก11แห่งนะครับก็ขอบเลีย่อยรายละเอียดไปติดต่อตกลงคุยเลยทีเดียวง่ายๆนะครับ ไปที่เคมอเตอร์หรือแม้กระทั่งลาดเ้านะครับคุณชินาภร์กุลอยู่ที่นั่นด้วยมาดูผู้ชิงชนะเลิศวันนี้นะครับของศึิดีพอดีคามเร็ว3,000มวยไทยมาราธอนของโต,ยตโยต้าโคบายาชินกมวยญี่ปุ่นกับบัวขาวนักมวยไทยตอนนี้ครับอยู่ในช่วงของระทึกแล้วครับโคบายาชิครับมาแข่งกัมปั้นนะครับนี่แชมป์กําปั้นหนักไรเวทสองสถาบันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับบัวขาวปะมุขครับฟันศอกขวานี่ครับดูอาวุธมวยไทยครับให้กันไปรู้ไปครับมาดูกันไปเลยกับความมันให้พรมแดนเนี่ยครับแต่ซ้ายแาคตวัดเจ้าก้านคอรางวัลอีกหนึ่งหมื่นบาทครับจากเวทีลุมพินีแล้วก็โตโยต้าครับมามวยไทยนี่ไร้การทุกอาวุธครับโอบยาชิกัมปันเอาละครับประกบวงในทันทีแาคนี่มาสูตรเด็ดเลยครับบัวขาวปอมุกมาสูตรเข้าคอเลยครับ มาจากทิ่นช้างนี่ต้องค้องไว้ก่อนค้องเข้าไปรัดพาไปเรื่อยๆโอบายชิดูครับหัวไทยนี่เขาฝึกจากอุจิวาร่ามานะครับอดีตแชมป์ไเวทร,ราชดำเนินย่อมไม่ธรรมดานะครับกำปัน้นไม่มีหูไม่มีรูด้วยนะครับอันตราย บริษัทพี่บุญชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนะครับทอดย่าง,ง,งอร่อยทุกอย่างโดยคุณสิริชัยแดงสุภานะครับก็มีรางวัลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แอนตาซินเป็นผู้ได้รับส่งเสริมศิละปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอดเลยทีเดียวแล้วก็โป่กขุ้งเผาโดยคุณปัญญาทองไทยแล้ววันนี้นะครับทั้งคาร์บาลแดงด้วยนะครับคาร์บาลแดงด้วยและอย่างวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณเฉลียววิทยาจากบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดกระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับ ครับก็ต้องฝากรายการที่ดีอีกนัดหนึ่งสําหรับคนที่มีมวยในหัวใจนะครับนอกจากวันศุกร์ที่20ธันวาคมนะครับของสุเกียรตเพชรนัดลําลึกถึงคุณสาสตรพมภพศรีสมวงศ์นะครับผู้นํารายการ ได้จัดให้เพชรดำเกียรติพระพัดกับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าแล้วก็มีวันศุกร์ที่27ธันวาคมนะครับกับค่าดูที่สมนากลให้กับบรรดาแฟนบัดมวยคอมวยที่ให้ความอุปราคาระคุณกับตุกเพชรยินดีด้วยดีมาตลอดนะครับแชมป์จนแชมป์นะครับกองพิภพเพชรยินดีเป็นผู้นำรายการกับชาลี่อเชย์มินกับค่าดูเพียง200บาทละคุณสมิอข่าวครับตุกที่27ธันวาคมไปบนเวทีตอนนี้นะครับและที่เกาะสมุยหาดลาไม้นะครับจะมีรายการมวยในวันที่16ของผู้ใหญ่แนว มีน้องตี๋สแก่งกระรูกับจกลก้องเกียรติประพัฒน์วันสงการกับนรสิงห์กับชาติชายใหม่เมืองคอนรายการนี้9คู่จะเริ่ม3ามทุ่มได้มาครับสูตรไทยนี่ครับสุดไทยจังหวะของในนะครับบัวขาวปอประมุกเดินเกมถูกต้องตามวิธีที่กำลังแกครับประมุกโรจนตันนี่ครับมาอยู่ห่างไม่ได้ครับรัศมีมัดนี่ระเบิดมาปุ้มตามไม่ได้ครับต้องดูวงนอกลัศมีไตขวาครับพับนอก ตะตัดล่าครับโคบายาชิโอ้แมนดุเหลือเกินนะครับดูหน้าตาเขาเหมือนดิงอ้าวโดนยังเหนียวอยู่ครับแม่มาเมืองไทยนี่เหนียวได้ยังไงเจอได้ว่านดีจากที่ไหนนะครับมแม่จังหวะามัดยังไม่ปล่อยสำแดงเด็ดครับต่อยอา้าวแมนตอนนี้ครับพาคโคบายาชินี่ออกอาวุธนี่เสียงเฮจากรอบสนามนี่เตึมเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีแฟนมวยจากประเทศญี่ปุ่นนี่เดิน ตามเดินทางตามมาด้วยนะครับกว่า200ชีวิตโอ้โหพาดตัวนี้เข้าไหลนะครับมาดูซปเปอร์สตาร์ของเขาเดี๋ยวควงซอกขวาเตะ้ายครับโอ้โลนะครับตอนนี้เลือกอาวุธ้วครับหัวขาวปอมมุกเลือกเป้าแล้วครับดันแทงเข่าขวาไปทิง้งดังหวะกดไหนครับตอนนี้เอาละครับหัวขาวเริ่มจะใช้พลังเข่าของเขาเติมเกมให้เต็มเลยทีเดียวครับ ครับถึงแม้จะเป็นยกที่2นะครับในเรื่องของหมัดมวยนะครับประมาทไม่ได้นะสำหรับท่านอโ d o า o เยจะหมัดเ,เข้าไปนะครับแล้วก็ปากรายการมวยที่ดีอีกนัดน,นึงแม่ทางด้านผัวข่าวนะครับก็ลงไปหายท้องแต่แล้วสำหรับโคบายาชินะครับในเรื่องของความแร่งแล้วต้องเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น,นคุณสิีิขาวครับก็คงจะเสียเปรียบนะในเรื่องของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาตอนนี้นะครับดูแล้วนี่โคบายาชินี่เหนื่อยแล้วโดนกล้ามอีกแล้วอ้ขาอ่อนได้อีก โบขาวนี่ต่อยถูกวิธีครับมวยไทยนะครับจังหวะเบียดจังหวะกระชากเตะซ้ายครับยังครับยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่ามีลูกพี่ยังอดีตแชมป์ของเวทีราชดำเนินนะครับกุจิวลร่ามาอยู่ตรงมุมแล้วยังได้ยังยอดมวยจากแปดลิ้วครับสิริมงคล ัดติวเข้มเลยครับตรงบนบอกต่อยบัด1หนึ่งสองเลยครับแมตัวน,นี้ติวก็คงจะโกนหนักและหมดยก่อน ติดตามครับผ่านไป2ยกแล้วครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศศิกดิฟิดีคอมเล่วามพันครับมวยไทยมาราทอนได้รับความร่วมมือจากทางด้านของช่อง5นะครับพร้อมกับบริษัทไดมอนด์บอดคัทติ้งจำกัดครับแล้วก็มีทางด้านในสนามมวยของเวทีลุมพินีครับบัญชีอนันตศักดิ์ลักษณะละไม้นะครับเจ้าคมสวัสดิการาหารบกมาดูครับกับมวยไทยมาราทอนคู่ชิงนะครับแม่ตอนนี้ใครจะเป็นแชมป์ครับ สนามสุดท้ายครับหมูขาวปอมมุกครับนักชกไทยครับทางด้านของโอบายาชิครับนักชกชาวญี่ปุ่นแมททั้งคู่นี่กำลังเดิมเกมมาจนถึงยกที่3ยกสุดท้ายแล้วครับคุนชีชัดมีรายการดีๆฝากสำหรับแฟนๆครับในช่วงของส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่เดือนธันวาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการลํำลึกนะครับลึกถึงทางด้านกุศลพบศรีสมวงในวันศุกร์ที่20ธันวาคมนะครับกับค่าดูเพียง220บาท ะครับแล้วก็มาถึงรายการของทางด้านศึกเพชรยินดีเช่นกันนะครับกับค่าดูเพียง200บาทที่นําแชมป์มาประทับแชมป์นะครับระหว่างศึกเพชรยินดีบวกศึกดีพอดีคอมเมเดนนะครับสามพันนะครับจัดให้กองพิภพเพชรยินดีเป็นผู้นํารายการกับชาลีสชัยธมินแล้วก็มีสายเพชรน้อยเกียรติกำธรประทับกับเมนีีอแชมป์ฟาร์มนะครับมีหงส์ทองแรกกอกันณฑนานกับเพชรทวีสกิติชัยค่าดูเพียง200บาทนะครับสุกที่27ธันวาคม ในวันอังคารที่24ธันวาคมกับศึกแร์แท็กซนะครับซึ่งจัดโดยคุณบรรจงบุษราคำวงแล้วก็คุณซำคุณบี้บางลี่ผู้ทำรายการของศึกแร์แท็กในวันอังคารที่24ธันวาคมนะครับความมันความตื่นเต้นตอนนี้นี่หงายท้องลงไปอยู่ข้างล่างแล้วอะสำหรับทางด้านบัวขาวผู้ทำรายการของศึกแร์แท็กนะครับในวันอังคาร24ธันวาคมก็มีแก้วกับพรเสนศิษฐ์มณชัยเป็นผู้ทำรายการแล้วก็มีกังวลเล็กเพชรยินดีกับพารีศิษฐ์มณชัยก็ไม่รพร้อมโดยคู่บวยในรายการอีกครับข้าง อตอนนี้ใช้แผนนวางเลียวหลังไปแล้วโคบายาชิโคบายาชิและคุณสมชัยนะครับลีอาพรผู้บนุษาการเรือนเรือนจำอำเภอชาย,ยาขอดินเทินชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงน,นะครับเที่ออนมาส่งเสริมสินค้าราชทันธ์ราชทันธ์นะครับภาคใต้ทั้งที่14นะที่บิกซีหัดใหญ่วันที่27ถึงในวะันท,ที่5มกราคมมาทางด้านโคบายาชิครับ ได้จังหวะมัดจังหวะเตะแบบทุ่มทีหนึ่งคือฮาเลยครับแม่ครับไปต่อยที่ญี่ปุ่นนี่ยครับยุ่งเหมือนกันโอ้โหแบบรัดัวขาวนี่ต้องโชว์เป็นชิ้นเป็นอันกว่านี้นะครับมวยไทยไม่ใช่มวยปั้มไปเป็นซูโม่อย่างเขาไม่ได้แม่ตอนนี้ัวขาวครับกับความมันไร่บมแดนครับศึกบางละจันจันที่16ธันวาครับแม่ทางด้านคุณแว่นโบวีนี่ฝากข่าวประจำสัมภาดะดีๆครับ กูเอครับไก่ลาดเปาเปาอินติ์ลักของพลตำรวจตีประจวบเปาอินนะครับผู้การสืบสี่นะครับแล้วก็มีอย่างพบกับสินชัยน้อยสอกิติชัยครับแสนหนึ่งเซนสองครับร่วมในรายการนี้ครับศึกบางระจันจันที่16พฤศจิกายนนะครับความมันไร้ผมแดนเอาละครับตอนนี้ครับแปะต์เตะขาจ่อยางก็พลาดต้องไปต่อยขวาก็ไปเอาโองพยาเชกแต่ทางด้านของลักชกเลือดซามูไรนี่แต้องสู้กันจนถึงสุดฤทธิ์เลยทีเดียวครับ รับกับเงินรางวัล3แสนบาทรออยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เราก็คงจะต้องรอการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการนะครับโดยทางพันเอกทีระนวังวรานะครับกำลังรวบรวมใบคะแนนนะครับมาที่ท่านสุดท้ายอาจารย์อุดมดีกระจ่าง บวกข้าวปอประมูครับเป็นผู้ชนะเลิศในสนามสุดท้ายของศึกทิวพดีคอมได้เดนนะครับกับเงินรางวัลถึง3แสนบาทติดกัน้นพอยกสองนะวันนี้ในศึกมีพนดีคอมไดเด่นสามพันมวยไทยมคอมมันก็ติดกั้นมอบริษัทแรกนะโตโยต้ามอเตอร์ได้สองที่นะพี่เราได้รับนักมวยไทยวันนี้ชกกับนักมวยต่างชาตินะครับที่เวทีรูมนีเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะไม้มวยไทยนะครับ ให้าจรไกลไปทั่วโลกเลยทีเดียววันนี้เราจะสังเกตนะครับว่านักมวยไทยชกบมวยต่างชาติเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันสําหรับมวยดูเดือดในศึกดีกวดีคงมาเร็วสามพันมวยไทยมาราธอนในวันนี้คือคู่ขุนศึกขุนศึกเพชรสุภาพันธ์กับเพชรนำเอกสศิริวัฒนะครับได้รับเงินวันพิเศษคนละ5,000บาทจากคุณธนากรศรีจอมขวัญประธานชมรมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าภาคเหนือ ขอรียนเชิญเลยครับผู้ด,เดูเรือนครับท่านผู้ชมที่เครารพขณะนี้มวยรอบดีพอดีขอมเพลตสามพันมวยไทยมาราธอนในพิกัดน้ำหนักร้อยสีบปอนด์ได้มาถึงสุดยอดแห่งนักชกโดยผู้ชนะเลิศสนามสุดท้ายก็คือบัวขาวนะครับบัวขาวปอประมุกในโอกาสนี้ผู้ให้เกียรติคาดเข้มขัดแชมป์และมอบเสื้อสามารถก็คือคุณสิตชัย จีระธัญญาสกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และคุณประกรณ์วงวิทยาพิรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้คาดเข้มขัดนะครับให้กับทางบัวขาวปอประมุกแล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับขาดเข้มขัดพร้อมทางเสื้อสามารถของโตโยต้าผู้ซึ่งชนะเลิศนะครับในน้ำหนัก140ปอ แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับท่านนายสนามมวยเวทุนพินีท่านเจ้ากรมสวัสดิการฐานบกเป็นนายสนามขวัญใจของแฟนๆหมัดมวยโดยตรงในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพลตรีอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้นะครับมอบเช็คระวัลเงินสด3า0แสนบาทนะครับให้กับบัวขาวปอประมุกนะครับนักชกซึ่งเป็นแชมป์และว่ายครูสวยด้วยและรองชนะเลิศน,นะครับได้แก่ซาโตชินะครับโคบายาชินักมวยจากประเทศญี่ปุ่น ด้รับเช็ครางวัลเงินสด2 0 0 0 0 0บาทนะครับโดยคุณวิบูลชัยนรนงประธานชมรมผู้แทนจำหน่ายโตโยตา้าเป็นผู้มอบให้แล้วก็ในโอกาสเดียวกันนี้นะครับคุณสิทธชัยจีระธัญญาสกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยตา้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจะได้กล่าวขอบคุณเชิญเลยครับในนามของบริษัทโตโยตา้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดน,นะครับผู้จัดศึก ไฮแล็กไทเกอร์ดีโฟดีคอมมบนเลว3,000มวยไทยมาราธอนนะครับก็ขอขอบคุณแฟนมวยในสนามนะครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามชมมวยไทยมาราธอนมาโดยตลอดนะครับบริษัทโตยโยต้าเองรู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่มีส่วนร่วมในการสร้างสีสันให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับขอขอบคุณสำหรับคำปล่อยอร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบายบาย